สวัสดีค่ะเพื่อนๆรักต้นไม้ทุกท่านอ่าสำหรับคนที่จะหามุมตกแต่งบ้านและชอบเป็นพวกไม้ด่างนะคะ อ่า ทริปนี้จะขอแนะนำเลยค่ะโอ้ใบใหญ่มากคืออันนี้เป็นคืบแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ใหญ่มาก ค่ะเดี๋ยวเรามาดู ของเขากันนะคะนี่คือปล่อยให้เขาใหญ่ขนาดนี้เป็นคืบเลยนะคะเพื่อนๆจะบอกว่าเวลาเขาใหญ่เนี่ยสีสันของเขาจะโดดเด่นเข้มขึ้นมาเนี่ยค่ะสวยมากเหมือนปูนกินหมากเลยคุณและอันนี้เป็นสะเก็ดแต้มสีขาวนะคะอืมสวยมากเลยค่ะแล้ว ค่ะจะ ปล่อยและเขาก็จะแตกลูกหลานเขาออกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อ่า เขาจะเป็นนะเมื่อเล็กๆสียังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ ค่ะสีจะเป็นแบบนี้นะคะเล็กๆอ่า ค่ะ หัวใบก็จะเป็นแฉกแบบนี้นะคะ อ่าเป็นทรงรูปหัวใจนะปลายแหลมนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นไม้อวบน้ำนะคะ ก็จะดูขึ้นเล็กๆเต็มเลยค่ะอันนี้ใบนี้ก็แก่ละ ค่ะแล้วเวลาเขาใกล้ออกมาเนี่ยเขาจะห่อตัวแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะใกล้ห่อตัวการขยายพันธุ์ก็โดยการผ่าหัวแล้วก็ ฝังดินนะคะแล้วดินชอบเป็นดินร่วนๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นดินร่วนแล้วก็ดินชื้นตลอดเวลาแต่น้ำอย่าขังนะจ๊ะค่ะอันนี้ก็รุ่นๆหน่อย รุ่นๆหน่อยสีก็จะเขียวสดนะคะพื้นใบแล้วก็สีใบก็จะแต้มลักษณะเนี้ยค่ะ ก็หลังใบจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆหลังใบจะเป็นเส้นนูนค่ะจะเป็นเส้นนูนสีขาวนะคะสีขาวขุ่นนะคะ ค่ะอ่าแล้วก็สีที่ด้านหน้าก็ข้างหลังก็จะมีให้เห็นแต่จางๆนะคะแต่ด้านหน้าจะเข้มอันนี้คือวัยรุ่นเลยค่ะค่ะและอันนี้แก่เต็มที่แล้วนะคะอันนี้คือใบเต็มที่เพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นไหมคะใหญ่มาก คือเขา มีชื่อเขาว่าสาวน้อยปะแป้ง ก็สวยงามเหมือนกันแต่งแต่งแต้มที่ใบหน้าประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจะดูทรงเขาสวยมากอันนี้คือใบใหญ่ที่สุดแล้วนะคะรอตั้งเกือบสามเดือนเนี่ยอันเนี้ยกว่าจะได้ขนาดนี้ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ของเขาเลยนะคะต้นแม่ดูใบนี้นะคะ อ่าเพื่อนๆจะเห็นลายค่ะเขาจะมีลายแต่งแต้มเกิดขึ้นที่ใบของเขาเองนะคะ แล้วก็เวลาเขา แตกใบเนี่ยใบเขาจะทิ้งตัวลงล่างนะคะ ใบนี้ใหญ่มาก เพื่อนๆเห็นทรงไหมคะสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะปลายแหลมค่ะ แล้วก็อันนี้คือใบแก่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวเป็นจุดคู่จุดเดียว สีชมพูเหมือนสีเหมือนปูนอะค่ะ ตีคู่แบบนี้นะคะ เขาเกิดขึ้นของเขาโดยธรรมชาติก็อัศจรรย์อยู่นะคะใบไม้สายพันธุ์นี้ค่ะ อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็ เอ่อเขาจะมีน้ำหนักพอสมควรนะเราเอาไม้มาโค้งเขาเอาไว้ค่ะ ก็ต้นเต็มๆเขาแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ ยังละอ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆจะดูสีของเขานะคะ ค่ะ สีละอ่อน เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาแรกแย้มเขาจะห่อตัวขึ้นมา อ่า ลำต้นแทงขึ้นจากก้านเง่าของเขานะ จากหัวของเขาเป็นไม้อวบน้ำนะคะ เพื่อนๆดูโคนได้นะคะ ค่ะ และอันนี้ก็คือวัยรุ่นเลย สีจะสดเขียวปุ๊ดเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นสีใกล้ๆไหมคะ อ่า สีสวยงามมากนะคะ เหมือนกันเวลาแก่ตัวเขาก็ขยายใหญ่ขึ้น แล้วจุดของเขาขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็สีจางลงนะคะ สีเข้มที่สุดคือใบใบวัยรุ่นเนี่ยค่ะ ใบกลางๆ ค่ะ ค่ะ อันนี้ใบแก่ของเขานะคะ สีก็จะเริ่มจางลง เนี่ยค่ะ ความสีสันอะไร ความสดเขาก็อยู่ที่ใบเนี้ยค่ะ ค่ะ เวลาเขาแก่ตัวนะคะ ใบขอบเริ่มเหลืองนะคะ เหลืองจะเห็นเส้นชัดขึ้นนะคะ ค่ะ สาวน้อยปะแป้ง ค่ะ ค่ะ ขยายพันธุ์โดยการแยกลำต้นที่ติดรากกับเง่าหัวผ่านะคะ ก็ใครอยากดูการผ่าหัวก็เข้าไปดูคลิปล่างๆได้นะคะ อ่า ส่วนใบนี้จะใหญ่สุด อันนี้คือใบแก่แล้วนะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่าจากสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ วัยรุ่นเนี่ยแรกแย้มเนี่ย แล้วก็พอแก่ตัวสีเขาจะเข้มพื้นเขาจะเข้มเขียวเข้มขึ้นมานะคะ เป็นจุดๆๆๆแบบนี้ สีสันจุดก็จะจางลงนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็จางลงขึ้นนะคะ อ่า ค่ะ ส่วนใบนี้ก็เห็นไหมคะ สีสันเข้มสดเลยค่ะ เป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เป็นใบไม้ที่ใหญ่เป็นคืบนะคะ คุณเลี้ยงดีๆค่ะ สมบูรณ์ เขาจะทิ้งตัวย้อยลงตกดินแบบนี้นะคะ นี่เราใช้อันนี้มาโค้งให้เขาชูขึ้นนะคะ เราก็ช่วยเอาไม้ปักแต่งกิ่งเขาให้สวยงาม อันนี้ใบแก่ละ เห็นคะ ใบแก่จะกลายเป็นสีเขียวเข้มออกมาเลยลายแทบจะไม่เห็นแต่อันเนี้ยยังเห็นลวดลายอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบใบละอ่อนอีกทีนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นใบละอ่อนของเขานะคะ เพื่อนๆ หัวจะแฉกแยกออกนะคะ ตรงปลายแหลมเหมือนทรงรูปหัวใจนะคะ อ่า อันนี้ก็เพิ่งแรกแย้มนะคะ สีสันจะมาตั้งแต่น้อยๆเล็กๆเลยค่ะ บ่งบอกเลยว่าเป็นสาวน้อยปะแป้ง สามารถคัดพันธุ์ได้สบายนะคะ แล้วก็จะบอกว่าขยายพันธุ์มาก เออจริงๆแล้วเขามาจากกอใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็เลยดึงออกมาไม่รอหัวค่ะ ดึงออกมา เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยราก ค่ะ เท่าถึงมีรากติดแค่ก้านเนี่ยเขาก็เป็นค่ะ จะบอกว่าสายพันธุ์ตระกูลบอนว่านพวกเนี้ย โอ้โห เป็นอะไรที่เป็นง่ายมาก วันนั้นดึงไม่ติดรากยังเป็นเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เนี่ย อันนี้คือจริงๆแล้วเขาเป็นพุ่มใหญ่แต่เราขยายไว้ เพราะว่าการขยายเนี่ยจะทำให้เขาเจริญเจริญเติบโตไวขึ้น อ่า อันนี้ เห็นไหมคะ สีเหลือง เห็นไหมคะ อ่า เพิ่งแตก เพิ่งแตกจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วพอเขาแย้มขึ้นมาหน่อย เราจะเห็นสีสันของเขาเลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะ เขาจะห่อตัวขึ้นมาแบบนี้ ใบนี้ค่ะ เราจะเห็นสีสันที่อยู่ในใบก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าเป็นสาวน้อยปะแป้ง สายพันธุ์ว่านบอนประมาณนี้ก็คือลักษณะง่ายๆ คือเขามีเอกลักษณ์สีสันเขาเกิดตั้งแต่แรกแย้มนะคะ ความชัดเจนเขาก็จะเกิดขึ้นในใบกลางๆเนี่ย เราก็สามารถแยกสายพันธุ์ได้นะ ปลายแหลมนะคะ อ่า เมื่อแรกรุ่นสีจะเขียวสดเลย อันนี้ใบแก่จัดนะคะ ไม่ได้ทิ้ง อันนี้คือใบแก่จัดละ หมดสภาพละ ก็จะกลายเป็นพื้นสีเขียวนะคะ ไอ้สีเหลืองขอโทษนี่ แต่ลายจุดๆก็จะจางลงแต่ก็ยังสวยนะค่ะ ก็ใบสวยที่สุดก็คือนี่ เห็นไหมคะ เป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ใบแก่ก็จะเขียวเข้มขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็พอดีแยก ต้นเล็กต้นน้อยเขาออกค่ะ เพื่อให้เขาเติบโตไวขึ้น ถ้าเขาเบียดกันเงี้ย การเติบโตก็จะช้าลง อ่า เป็นประมาณนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ใบเริ่มแก่ ก็จะแตกลายกลายเป็นสีเหลืองเลยค่ะ เนี่ยสาวน้อยปะแป้งสวย แต่จะบอกว่าพอเราเห็นเพื่อนๆมองวิดีโออาจจะมองแค่เป็นจุดเนี้ย แต่จะบอกว่าถ้าเราเห็น ใบจริงๆของเขาอะ ต้นจริงเขาอะ มันตะการตานะคุณ สีจะแบบสด แบบคือมันสวยอะ เหมือนเป็นสีแต้มๆอะไรอะ อยู่ๆเป็นสีชมพูอ่อน ชมพูบานเย็นอะไรเงี้ย แล้วก็สีขาว สีขาวเข้ม สีขาวขุ่น อันนี้สีขาวเข้มเลย เห็นไหมคะ อ่า เป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยคือเวลาเรามองมาเนี่ย คือสาวน้อยปะแป้งพี่มองว่ามันสวยนะ เนี่ยคุณดูใบเล็กๆของเขาก็สวย เห็นไหมคะ นี่ให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยค่ะเนี่ย คือมันสวยอะ เรายิ่งใบใหญ่ออกมายิ่งสวยมองแล้วโห สาวน้อยแบบแป้งจริงๆแล้วสวยมากนะ อ่า เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะ ถ้าใครอยากชอบใบด่างก็หามาเก็บไว้ได้เลยค่ะ ก็ที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะคะ อันนี้คือแรกรุ่นเลยสีเขียวสดโหใบเนี้ย เป็นใบที่สวยที่สุดทั้งกอนะ เขายังไม่ใหญ่มากหรอก แต่เขาเป็นใบรุ่น เขียวสดมากเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้สวยงามมาก ค่ะ การห่อตัวแบบนี้นะคะ เวลาขึ้น อ่า ก้าน อ่า จะห่อขึ้นมาจากโคนแบบนี้นะคะ ขึ้นเป็นไม้อวบน้ำนะคุณ ค่ะ แล้วชอบความชื้นมากค่ะ แล้วก็น้ำซาวข้าวก็ลดเขาบ้างนะคะ น้ำซาวข้าวลดทุกวันได้เลยคุณเขาชอบค่ะ เพราะในเมล็ดข้าวเขามีวิตามินอยู่แล้วน้ำซาวข้าวมีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบ หรือผงชูรสผสมอ่อนๆนะคะ ลดเขาบ้าง ไม่ต้องลดบ่อยค่ะ เห็นสีสันใบนะคะ สวยงามมาก ก็การขยายพันธุ์เนาะ ถ้าใครอยากดูการผ่าหัวก็เข้าไปดูคลิปล่างๆของเราค่ะ อันนี้คือใบแก่ละโอ้ใบใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ ใบแก่ก็จะยิ่งเป็นสีเขียวเข้ม ลายจุดก็ใหญ่ขึ้นแต่จางลงนะ ค่ะ สวยมากค่ะ ตอนรุ่นๆน่ะจะสวยมากค่ะ อันนี้ก็ใบแก่ใบล่างละเนี่ย ค่ะ นะคะ ก็พวกบอนนี่ถ้ามีโอกาสเวลาเขาแตกเยอะๆต้องขยายเขาออกนะ เขาจะได้สารอาหารได้เยอะขึ้นค่ะ อันนี้ละอ่อนอยู่เลยค่ะ แล้วก็กำลังแตกแย้มเป็นสีขาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า ใบเหลือง ยอดเหลืองแบบนี้นะคะ โอ้ เหมือนอะไรนะ เหมือนถั่วงอกเลยอะ เพื่อนๆดูขาวเดี้ยเลย รากเต็มเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาดินมาเพิ่ม พอดีสี่วันก่อนก็ขยายไว้จากต้นใหญ่เนี่ยค่ะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ไวขึ้น เห็นไหมคะ ใบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใบห่อตัวเวลาแรกแย้มขึ้นมาค่ะ ก็สาวน้อยปะแป้งนะคะ ถ้าใครไม่มีอยากได้ก็แจ้งมาได้เลยค่ะ สวยงามใบใหญ่ ใบเป็นคืบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ก็สาวน้อยปะแป้งนะคะ ใบใบด่างที่สวยงามสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ